โสราชานว่าพระราชานั้นคันตวาเสด็จไปแล้ว ปุชีตรัสถามแล้วว่ากิระได้ยินว่าตวางอันว่าพระองค์วเทสีตรัสแล้วเอวังอย่างนี้สัจจังจริงหรืออิติดังนี้ อุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนอาหาตรัสแล้วว่า มหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ จันทปัจโชโตอันว่าพระเจ้าจันทปัจโชตอาหาตรัสแล้วว่า สาธุอันว่าดีละอาหังอันว่าเราวิสัชเชสามิ จักปล่อย ตังซึ่งท่าน กิระได้ยินว่ามันโตอันว่ามนเอวรูโปมีอย่างนี้เป็นรูป เตของท่านอธิมีอยู่ ตวางอันว่าท่านทัสสีจักให้ตังมันตังซึ่งมนนั้นไม่หังแก่เราหรืออิติดังนี้ อุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนอาหาตรัสแล้วว่าสาธุอันว่าดีละ อาหังอันว่าข้าพระเจ้าทัสสามิจักให้ ตวังอันว่าท่านวันทิตวาไหว้แล้วมังซึ่งข้าพระเจ้าคหนะสมเยในสมัยเป็นที่เรียน คันหาหิจงเรียนตังมันตังซึ่งมวลนั้นปณะก็ตวังอันว่าท่าน วันทิสสีจักไหว้ มังซึ่งข้าพเจ้ากิงหรืออิติดังนี้ จันทปัจโชโตอันว่าพระเจ้าจันทปัจโชตอาหาตรัสแล้วว่า อาหังอันว่าเราวันทิสามิจักไหว้ ตังซึ่งท่านกิงทำไม อิติดังนี้ อุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนอาหาตรัสแล้วว่า ตวังอันว่าท่านณ วันทิสสีจักไม่ไหว้กิงหรืออิติดังนี้ จันทปัจโชโตอันว่าพระเจ้าจันทปัจโชตอาหาตรัสแล้วว่า อาหังอันว่าเราณวันทิสามิจักไม่ไหว้อิติดังนี้ อุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนอาหะตรัสแล้วว่า อาหังปีแม้อันว่าข้าพระเจ้านัทสามิจักไม่ให้อิติดังนี้ จันทปัจโชโตอันว่าพระเจ้าจันทปัจโชตอาหะตรัสแล้วว่า เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ อาหังอันว่าเรากริสามิจักธรรม ราชานังซึ่งอาชญาแห่งพระราชาเตแก่ท่านอิติดังนี้ อุเทโนอันว่าพระเจ้าอุเทนอาหาตรัสแล้วว่า ตวังอันว่าท่านกโรหิจงกระทำเถิด ตวังอันว่าท่าน อิสโร เป็นใหญ่สรีระสะแห่งสรีระเมของข้าพเจ้าอสิย่อมเป็นปณะแต่ว่าตวังอันว่าท่านอิสโรเป็นใหญ่ จิตตสะแห่งความคิดไมหังของข้าพเจ้าอสิย่อมเป็นณหามิได้อิติดังนี้